จวบ 12 สิงหามหาฤกษ์ ม่านฟ้าเบิกแจ่มภพ จบสมัย เทิดองค์พระแม่เจ้าของชาวไทย พระบุญญาแผ่ไกลไปทั่วทิศ เคียงคู่องค์พระบรมชนกาธิเบศร ปกป้องเกศ คุ้มเกล้ากล่อมเกลาจิต สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ เชิดชูยิ่งชีวิต ชนทั้งปวง พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันทาน้อมประนตจรดสวง ใจทุกดวงขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางธิวิชยามีชูวรพงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมสิริวัณวรี 2 สงขลา พร้อมด้วยคณะครูบุคลากรและนักเรียนโรงเรียนมัธยมสิริวัณวรี 2 สงขลา